สวัสดีผู้เล่นชาว Zone 4 ทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเซต ซามูไร เซต War Samurai ซึ่งเป็นเซตที่เพิ่งเข้ามาวันนี้เลยสดๆร้อนๆเพิ่ง อัพ patch วันอังคาร เดี๋ยวเราจะมาดู stat กัน เดี๋ยวก่อนอื่นผมขออนุญาตถอดแคสก่อนนะครับ ให้ดู stat pure ๆกัน นี่นะครับผมก็ยัดแก้วแล้วไล่ดูทีละชิ้นเลยนะครับ นี่ครับ Stat มันก็ประมาณนี้ นี้แบบแรเดิมๆนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมาลองรีวิวดัน แรมกับ ดันซับเวดูนะฮะ พอใส่แคส stat ก็ประมาณนี้ แต่ที่สำคัญเนี่ยคีมันโหดมากเลยนะ ซามูไรอ่ะ มันคีแบบบ้าคลั่งมาก ดูดิเมื่อใส่ครบ3ชิ้น 3ส่วน คี 12.5 คีดา 10 โอ้โห สุดจริงอะมันดันทำให้เซตนี้ทำให้ดันแบบคีง่ายมาก อ่ะเดี๋ยวเราลองไปเริ่มที่ดัน hotel กันดันยอดฮิตดันยอดฮิต ผมว่ามันค่อนข้างจะ ฟาร์มง่ายอยู่นะครับ อันนี้ผมขออนุญาตอัดยาเลยนะ หมด วงกว้างมาก วงกว้างแล้วประเด็นคือ รอบตัวด้วย สุดทางครับ บนล่างนี่สุดหมดเลย ไม่ว่าจะหลบแค่ไหนก็โดนนะ นี่ผมอีเลยเนี่ย ไม่ขยับ ผมว่านั่น ผมคิดไว้ว่ามันน่าจะถึง เพราะมันต้องชาร์จด้วยอ่ะ มันมีดีเลย์ตอนกดด้วย นี่ก็น่าจะเหมือนกัน นั่น ต่อไปดันโจ๊กนะฮะ ผมเคยลองเทสมารอบนึงเมื่อกี้ ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดอยู่ตรงกลางอะ ยังไงตัวหลังก็โดนนะ กดได้เลยอะแบบ กด E รอได้เลย ไม่ต้องเดิน แต่ไม่แน่ใจตัวหลังมันจะโดนหรือเปล่า นี่ไม่เหลือ ไม่เหลือ ทีเดียว นี่ดัน hotel นะ เดี๋ยวเราลองไปดันซับ อันนี้ก็ดันยอดฮิตเหมือนกันนะ ยอดนิยมเหมือนกันนะฮะ อีเลยไม่รอ อีเลย ขออนุญาตดัดยามเหมือนเดิมนะครับ ผมรู้สึกว่ามันเท่มากเลยอะ มันมีออร่าด้วยอะ แถมมันยังแบบ อีแบบว่ารอบตัวด้วยอะ ดูดิ ข้างหลังก็โดนนะ ถ้าเกิดอีอ่ะ เนี่ย ข้างหลังก็โดนนะ ไม่พูดช้า ไม่คุยช้า เสียเวลา อันนี้อาจจะต้องเดินแล้วป่ะเดินนิดนึงอ่ะ นี่เดินนิดเดียวอะถึงเลย โอ้ ไกลมากผมว่ามันไกลมากอะ แต่นี้ไม่น่าจะถึงตัวหลัง ไม่ถึงจริงด้วยมันติดอะติดตัวอ้วนอะ ถ้าเกิดมันไม่ติดอะมันยังเดินดันไปได้อยู่แต่นี้มันติดเพราะว่าถ้าเกิด ตัวอ้วนมันใช้ skill ดันเราเมื่อไหร่นะเรา เรียบร้อยเลย อันนี้ โอ้ เฮียจุดยอดฮิต บับหมด กะจังหวะผิดไปหน่อย ทีเดียวรู้เรื่อง ทีเดียวรู้เรื่องเลย อนุญาตนะครับวิ่งไปแล้วอีเลยแล้วกันปราบเขาให้ วิ่งไปแล้วอีเลยแล้วกันไม่รอช้า อันนี้ก็น่าจะเหมือนกัน หลบทีนึง โอ๊ย ไม่เอา แต่ผมไม่โดนหลังมันโดนอ่ะเอ้ยโอ้โห มันไปล็อกตัวนี้เฉย พลาดเลยตรงนี้ ไม่หล่อเท่เลย อันนี้น่าจะอีได้เลยนะ นี่อ่ะดูดิกว้างไหมโคตรกว้าง แบบ อยู่ถ้าเกิดอยู่ตรงกลางนะข้างบนสุดล่างสุดเลยดูดิ บนสุดล่างสุดอ่ะ อันนี้ก็น่าเหมือนกัน นี่อ่ะ นี่อาจจะต้องเดินหน่อยเพราะมันอยู่ห่าง แต่ก็อีเนี่ยดูเห็นไหมมันหันข้างนะเนี่ยมันหันข้างมาอย่างนี้นะแต่มันอีโดนนะ เนี่ยมันหันข้างมาอย่างเงี้ย เอาเลือกจัดอะดูดิ โอ้โห รอบตัวโอ้ยอันนี้ มันพุ่งมาหาผมอันเนี้ย อันนี้ง่ายเลย เดี๋ยวเราพอปุ๊บเราหันหลังเลยหันหลังอีเลย เนี่ยอีเลยป้าบเรียบร้อยดูดิขนาดผมหันมาทางเนี้ย เนี่ยหันมาทางเนี้ยยังอีโดนอะ โอ้โห เนี่ย ดูดิมันรอบตัวเลยอะ โอ้โหแล้วดูออร่าดิ อันนี้ผมใส่ออร่าแดงทับโคนด้วย มันก็จะมีแดงๆหน่อย แต่ออร่าส่วนตัวมันน่ะสีทองใช่ไหม ตัวหลังจะโดนไหมเนี่ยถ้าเกิด E เลยอ่ะผมกด E เลยแล้วกัน ขอกด E เลยแล้วกันโอ้โหไม่โดนตัวนึง ไม่เป็นไร หรือว่ามาไอ้นี่มารีวิว ความคิดผมนะผมว่าเซตซามูเนี่ยมันเป็นเซตที่แบบว่ามันเป็นเซต war เซตแรกที่เข้ามาในเซิร์ฟด้วย โอ้โหประทับใจมากอะรู้สึกว้าวมากๆจริง รู้สึกว้าวมาก ตัวเดินตาม ยังไงผมก็ ขอจบรีวิวแค่เท่านี้นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งเลือก skill นี่ผมขอให้ดู skill ก่อน skill E เนี่ยจะเป็นบวก9นะฮะ E ที่ใช้เมื่อกี้เป็นบวก9พอได้อัพขั้นปุ๊บก็จะเป็นบวก10เดี๋ยวยังไงผมขอ จบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับอันนี้เป็นคลิปแรกที่ทำเกี่ยวกับโซนโฟ ปกติเนี่ยผมจะ stream แต่ว่า stream แค่นิดหน่อยเพราะไม่มีคนดู ผม stream สัก2ชั่วโมง3ชั่วโมงผมก็ไปแล้วแต่นี้เป็นคลิปแรกฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ